สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้แม่หมอลี่จะมาทำคลิป Pick a card สั้นๆ ในหัวข้อที่ว่าสิ่งที่คุณคิดที่คุณปรารถนามันจะสำเร็จสมหวังหรือไม่ ขอให้เพื่อนๆนะคะ ตั้งจิตเป็นสมาธินะคะ คิดถึงเรื่องที่เพื่อนๆ อยากจะให้มันประสบความสำเร็จ คิดคิดเพียงหนึ่งเรื่องเท่านั้นนะคะ ที่เพื่อนๆ อยากจะรู้คำตอบว่าสิ่งที่เพื่อนๆคิดเนี่ยมันจะสำเร็จไหม มันจะสมหวังไหม แล้วก็แม่หมอจะมีให้เพื่อนๆเลือกนะคะ ทั้งหมดสามกองนะคะ กองที่หนึ่ง กองที่สอง กองที่สามค่ะ ตั้งจิตเป็นสมาธิเลือกเพียงหนึ่งกองเท่านั้นนะคะ เราจะไปเริ่มดูกันที่กองที่หนึ่งก่อนเลยนะคะ เพื่อนๆที่เลือกกองที่หนึ่ง สิ่งที่เพื่อนๆคิดจะสำเร็จสมหวังหรือไม่ เรามาดูกันนะคะ นี่คือหน้าไพ่ที่เพื่อนๆได้นะคะ เพื่อนๆได้ Four of Cups แล้วก็ Ace of Wands สิ่งที่เพื่อนๆคิด มันจะประสบความสำเร็จสมหวังหรือไม่ แม่หมอมองว่าถ้าเพื่อนๆขยันนะ ขึ้นมาทำอีกนิดหน่อย เท่านั้นมันใกล้มันใกล้มันใกล้จะได้รับข่าวดี มันใกล้จะไปถึงเส้นชัยอยู่แล้ว อีกแค่นิดเดียว ข่าวดีกำลังมานะคะ แม่หมอบอกเลยว่าคนกองนี้ มันเหมือนกับว่าสภาวะตอนนี้เพื่อนๆอ่ะ อาจจะมีความอ่ะพูดตรงๆ คืออาจจะมีความขี้เกียจ มีความเบื่อหน่าย หรือว่ามีความเฉยๆมีความเอื่อยๆอะไรแบบเนี้ย มันก็เลยทำให้สิ่งที่เพื่อนๆคิดที่เพื่อนที่เพื่อนๆปรารถนาค่ะ มันอีกนิดเดียวอ่ะมันจะสำเร็จแล้ว ข่าวดีมันกำลังจะมาแล้ว อีกนิดเดียวจะถึงเส้นชัยแล้ว แม่หมอขอให้เพื่อนๆอ่ะ คนกองที่หนึ่งลุกขึ้นสู้นะคะ ให้ให้กลับมามีไฟมีพลังสู้อีกครั้งหนึ่ง แล้วก็ทำต่ออีกนิดนึง อีกนิดเดียวเท่านั้น เพื่อนๆจะได้รับข่าวดีในสิ่งที่เพื่อนๆปรารถนา ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการเรียน การงาน หรือแม้กระทั่งอ่ะไปจีบใคร เรื่องความรักเนาะ มันก็ใกล้แล้ว ใกล้ที่จะได้รับคำตอบ ใกล้ที่จะได้รับคำตอบรับยอมเป็นแฟนด้วยอะไรแบบเนี้ย มันอีกนิดเดียวเท่านั้นนะคะ ขอให้เพื่อนๆลุกขึ้นมามีไฟอีกครั้งหนึ่งนะ มันเหมือนช่วงนี้หมดไฟไปสักพักหนึ่งเหมือนกับพยายามมาแล้วสักพักหนึ่งเริ่มหมดไฟ แล้วก็หยุดทำไปกลางคันอะไรแบบนี้นะคะ ถ้าเพื่อนๆเติมไฟ เติมพลัง ลุกขึ้นสู้อีกแค่นิดเดียว แม่หมอรับรองได้เลยว่าข่าวดีกำลังจะมาเพื่อนๆจะประสบความสำเร็จในเรื่องที่เพื่อนๆปรารถนาที่คิดอยู่ตอนนี้นะคะ ไม่ว่าเรื่องอะไรก็ตามขอให้เพื่อนๆชาวกองที่หนึ่งโชคดีนะคะ ไปค่ะ ไปต่อกับคนกองที่สองนะคะ สิ่งที่เพื่อนๆคิดและปรารถนาจะประสบความสำเร็จสมหวังหรือไม่ คนกองที่สองได้ Ten of Wands แล้วก็ Six of Wands อืม คนกองที่สองคุณ แม่หมอบอกเลยว่าคนกองที่สองประสบความสำเร็จแน่นอน เพราะว่า Six of Wands มันเป็นไพ่ Victory ไพ่แห่งชัยชนะ ไพ่แห่งความสำเร็จสมหวัง ไพ่แห่งการ celebrate เฉลิมฉลองทุกอย่าง คือประสบความสำเร็จแน่นอน เพราะอะไร เพราะเพื่อนๆทำมาจนถึงจุดสุจุดเขาเรียกว่าอะไรอ่ะทำทำจนถึงที่สุดแล้ว ทำมามากแล้ว ขยันเหนื่อยจนแบบว่าสุดความสามารถสิบไม้เท้าก็คือทำสุดๆ ขยันสู้อดทนสู้ยิบตาไม่เคยท้อถอย บุกเขาเรียกว่าอะไร บุกตะลุยฝ่ามาทุกอย่างเหน็ดเหนื่อยมาสารพัดเพื่อวันนี้เพื่อชัยชนะเพื่อ ประสบความสำเร็จในชีวิต แม่หมอรับรองได้เลยว่าคนกองที่สอง ถ้าคุณเลือกไพ่กองที่สองนะคะ คุณคิดอะไรอยู่ตอนนี้ไม่ว่าจะเป็นการสอบชิงทุน การสอบเข้ามหาลัยหรือว่าการการสอบอะไรของน้องๆหนูก็จะผ่าน การงานคุณจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง นะคะ ไป สอบวัดระดับไปสอบอเพื่อจะได้เลื่อนเลื่อนตำแหน่งก็จะสำเร็จนะคะ คุณมีเกณฑ์ได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งได้เงินเดือนเพิ่ม ได้งานใหม่ๆ หรือว่าถ้าไปสมัครงานที่ใหม่ก็ได้แน่นอน ธุรกิจอะไรที่เพื่อนๆทำนะคะ มันจะประสบความสำเร็จอย่างแน่นอน เพราะอะไร เพราะเพื่อนๆ ทำด้วยความมุ่งมั่น ด้วยความพยายามทำสุดกำลังความสามารถของเพื่อนๆทำเต็มที่ สู้สุดตัวจนจนวันนี้มันมันขึ้น Six of Wands ก็คือเพื่อนๆเตรียมฉลองชัยชนะได้เลยนะคะ สิ่งที่เพื่อนๆคิดไว้จะประสบความสำเร็จสมหวังสมความปรารถนาอย่างแน่นอนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการเรียนหรือการงานนะคะ รวมไปถึงถ้ามองในแง่ของเรื่องความรัก คุณอาจจะได้รับข่าวดีเร็วๆนี้นะคะ คนที่รอคอยเรื่องการแต่งงานก็จะมีข่าวดีนะคะ คู่ของคุณอาจจะขอคุณแต่งงานในเร็วๆวันนี้นะคะ ขอให้คุณคนกองที่สองโชคดีมีความสุขนะคะ ต่อไป ไปต่อกับคนกองที่สามสิ่งที่คุณคิดที่คุณปรารถนาจะสำเร็จสมหวังหรือไม่ เรามาดูกันค่ะ เพื่อนๆ คนกองที่สามได้ Nine of Swords แล้วก็ Ace of Cups อืม ก่อนหน้านี้เพื่อนๆ คนกองที่สามอาจจะเคย เจ็บปวด ผิดหวัง เศร้า เศร้าเสียใจ โดน อ่ะ อาจจะโดนหักอก อาจจะโดนแทงข้างหลัง โดนอะไรมาสารพัด ฝ่าฟันมาสารพัด โดนดาบปักหลังมาเยอะนะ คนกองที่สามนะคะ แต่ณวันนี้เพื่อนๆได้ Ace of Cups เห็นไหมคะ ไพ่สวยงามมาก น่ารักมาก เพื่อนๆคะ เพื่อนๆคนกองที่สามคุณจะได้รับข่าวดีในทุกๆด้านนะคะ คนที่อกหักเสียใจนะคะ มาเพิ่งจบกับความสัมพันธ์เก่าๆที่แย่ๆมานะคะ เพื่อนๆจะได้เจอรักใหม่ จะได้เจอคนดีนะคะ มาช่วยดูแลเพื่อนๆ ช่วยดามใจเพื่อนๆ แล้วคนนี้จะเป็นคนที่ทำให้เพื่อนๆมีความสุขนะคะ มาช่วยมาช่วย support ทั้งในในด้านจิตใจแล้วก็ร่างกายนะคะ เพื่อนๆจะได้เจอคนดีแน่นอนนะคะ ความรักต่อจากนี้ไปจะสุขสมหวัง รักใหม่จะดีกว่ารักเก่าอย่างแน่นอน ส่วนในเรื่องของการเรียนหรือว่าการงานแน่นอนว่าที่ผ่านมาอาจจะ อ่ะมีเรื่องเสียใจผิดหวังไม่ไม่ได้ดั่งใจ แต่ไม่เป็นไร นับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปที่เพื่อนๆมาเห็นคลิปนี้นะคะ เพื่อนๆชาวกองที่สามแม่หมอบอกได้เลยว่าไม่ว่าเรื่องการเรียนเรื่องการงานของเพื่อนๆนะคะ ดูแล้วเพื่อนๆคนที่สามคนกองที่สามเนี่ยมีแนวโน้มที่จะมีคนมาช่วย ถ้าเป็นนักเรียนน้องๆนักศึกษานะคะ ก็จะเจอครูดี ติวเตอร์ดีมีเพื่อนที่ดีมาคอยอ่ะ support คอยติวให้คอยช่วยเหลืออะไรแบบเนี้ยหรือครูบาอาจารย์มาคอยช่วยอ่าติวให้ให้เพื่อนๆสอบผ่านอะไรอย่างเงี้ยจะเจอผู้ใหญ่ที่ดีที่มาอุปถัมภ์ค้ำชูในทุกๆด้านส่วนเรื่องการงาน คุณจะเจอ ถ้าใครที่เคยตกงานนะใครที่เคยลาออกจากงานมาก่อนหน้านี้คุณจะเจองานใหม่ที่ดีเพื่อนร่วมงานที่ดีรวมถึงบอส ที่ดีคอย support คุณด้วยนะ แล้วก็ในแง่ของความรักก็บอกแล้วเนาะแน่นอนเจอคนใหม่ที่ดีกว่าคนเก่าอย่างแน่นอน และคนคนนี้จะทำให้คุณมีความสุข happy เป็นอย่างมากนะคะ ก็ขอให้คนกองที่สามโชคดีมีความสุขนะคะ บ๊ายบาย